ทุกคนสวัสดีครับ อยู่ในช่อง The ikk Kid Party วันนี้อยู่ในเกม ชื่อเกม The Sims อะไรนะ Free Play เหรอโอ วันนี้เราจะมาทำการหาเงินเพื่อทำสวนกันนะทุกคนเพราะ ว่าหาไม่ได้แต่ไม่เป็นไรทุกคนวันนี้เราจะมา ทำให้ซิมไม่สกปรก เราจะทำตามซิมทุกอย่าง ที่ เขาต้องการ ไม่หาอะไรกินก่อน ให้ซิมดูสิ เดินสอยเลย อันนี้คือภาคที่เปิดมาเองเลยนะ อ้าว ผมกดผิด อันนี้คือไม่แล้วใช่ไหมเนี่ย โห ดูน้ำมันจากตัวซิมสิครับ ไปดูคนอื่นก่อนดีกว่าทุกคน เผื่อคนอื่นที่ได้ รับเงินเลยจ้า รับเงินเลยจ้า รับเงินเลยครับ เอ้ยเดี๋ยว อันนี้เหมือนกันเหรอ เดี๋ยวผมทำให้เขาก่อนแล้วกันนะครับ ดูสิโห ขาดเกือบหมด
พ่อเดี๋ยวแม่ต้องจ่ายให้ลูกค้า
นี่ทุกคน ให้ซิมไปนั่งโอ้โห เหมือนกันเลยครับตด ตด ตดแบบเหม็นมาก โอเคทุกคน ก็ให้ซิมอันนี้ไปนะสำหรับวันนี้เนี่ย ผม เอาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะคะทุกคนสำหรับเกม The Sims Free Play ก็เล่นง่ายนิดเดียวเลย และบ๊ายบาย สวัสดีครับ